โรคกระสวงสาธารณะสุขเสนอใจใจสุขภาพลดเข็มลดความดันโลหิตห่างไกลอมมพรึกอมมาพาตอนเกราะป้องกันอมมพรึกอมมาพาดเป็นไงบ้างล่ะครับพี่สงสัยจะมีอาการมึนงงละสิถึงได้มาหาผมถึงโรงพยาบาลนะครับ สมกันที่เป็นหมอจริงๆเลยเมื่อเช้าพี่ตื่นขึ้นมาจะเข้าไปทําอาหารเช้าให้ลูกหนูอ่ะแล้วพอตื่นขึ้นนะหน้าก็มืดโลกแหนบหมุนต,ติ้วติ้วติ้วเลยจะล้มทั้งยืนให้ได้เลยอ่ะใช่ใช่ค่ะหมอตอนนั้นลูกห,หนูเห็นแม่จ๋าเซพอดีเลยค่ะลูกห,หนูตกใจมากเลยนะคะก็เลยพาแม่จ๋าไปนั่งที่โซฟาแล้วพอแม่จ๋าหายดีขึ้นก็พามาหาหมอด้วยนะคะดีมากถ้า,างั้นเดี๋ยวขอผมวัดความดันโลหิตหน่อยนะครับพี่ยืนมือเลยครับ หายใจตามปกตินะครับพี่แล้วก็ทําตัวตามสบายอาจจะตึงนิดๆน,นะครับอเอาละเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะว่าความดันเป็นยังไงบ้างนะครับเรียบ <ๆ S 2> ร้อย <ๆ S 2> ความดันของพี่นะสูงกว่าปกตินิดหน่อย <ๆ S 2> ก็เลยทําให้เกิดอาการมึนงงควบคู่ไปกับการปวดศีรษะใช่ไหมล่ะเห็นไหมล่ะผมเตือนแล้วไม่เชื่อเป็นไงแป๊บเดียวเห็นผลเลยดีนะที่พี่ฟังหมอพูดอยู่บ้างอ่ะ มีงน้าคงต้องแย่ไปกว่านี้แน่ๆเลยคนเราแล้วทำไมพออายุเยอะแล้วโครคภัยไข้เจ็บมันต้องมาถามหาด้วยก็ไม่รู้ว่าใช่แล้วครับอย่างพี่เนี่ยอายุก็เกือบจะ40แล้วนะก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มผู้เสี่ยงของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ออซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยควรจะมาตรวจวัดความดันอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งว่าความดันโลหิตของเราปกติหรือผิดปกติอย่างไรบ้างจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็ควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ได้นะครับ แต่อย่างพี่นี่นะตอนนี้ความดันอยู่ที่ระดับสูงเกินปกติก็คือร3 0 85แล้วก็มีอาการปวดศีรษะเอาอย่างนี้ครับผมจะให้ยาไปทานเบื้องต้นยังไงพี่ก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงด้วยนะแล้วปัจจัยเสี่ยงของอหมอคืออะไรคะบอกลูกหนูหน่อยได้ไหมคะเผื่อว่าลูกหนูจะได้ช่วยดูแลแม่จ๋าอีกคนนึงได้เลยหลานรัดน่ารักมากมาก ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนี่นะส่วนใหญ่เกิดจากพฤติกรรมในชีวิตประจําวันของเรานั้นจะต้องเร่งรีบนิยมทานอาหารแบบตะวันตกอย่างเช่นกินอาหารเค็มมันหวานซึ่งทําให้เราน้ําหนักเกินอ้วนแล้วก็ค้านิมการกินอาหารฟาสต์ฟู้ดหรืออา่านขยะต่างๆด้วยกินของหมอเนอะทุกวันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยเร่งรีบเหลือเกินตื่นกันแต่เช้าเพื่อที่ไปทํางานให้ทันพอเย็นกลับมาบ้านรถก็ติดติดอ,อยู่บนรถต้องนานอะ่ะ ไม่มีเวลาดูแลตัวเองกันเลยอ่ะอ๋มอมะคะเราเราจะดูแลตัวเองกับคนที่เรารักได้ยังไงล่ะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของเราเนยนะโดยการทําให้มีสุขภาพของหัวใจแล้วก็สุขภาพของหลอดเลือดที่แข็งแรงด้วยนะนี่เลยที่จะช่วยให้เราห่างไกลาจากโรคอรัมพฤกษ์อัมพาตเริ่มที่การฝึกนิสัยการกินการทานอาหารในแต่ละมื้อก็คือชิมก่อนเติมกินแต่พอดีปรุงอาหารรสชาติพอเหมาะ ไม่เค็มจัดหวานจัดหรืออาหารที่มีไขมันสูง<ม>เช่นพวกหนังไก่ทอดก็ควรทานให้น้อยลง<ม>กินปลาทอดก็เปลี่ยนเป็นปลาน,นึ่ง<ม>ปรุงอาหารเองแทนอาหารแปรรูปอย่างเช่นอาหารกระป๋อง<ม>บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าของหมักดองด้วยนะเดี๋ยวนี้แม่จาก,ก็เปลี่ยนเป็นเมนูต้มจืดทุกวันแล้วอะค่ะ<ม>นั่นก็ดีนะ<ม>แล้วก็พวกที่ชอบพากันออกไปทานพวกหมูกระทะหรือว่าสุก,กี้เนี่ย ก็ควรจะเติมน้ำจิ้มให้น้อยลงเพราะว่าในน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะมีการปรุงรสให้เค็มจัดอยู่แล้วด้วยผลไม้เนี่ยสำคัญมากทุเรียนที่พี่ชอบน้องลูกหนูชอบเนี่ยทานได้เล็กน้อยสลับสับเปลี่ยนกับฝรั่งหรือว่าส้มบ้างสังเกตด,ดู2แม่ลูกเนี่ยเริ่มจะอ้วนแล้วนะอย่าลืมคว mm. บคุมน้ําหนักด้วยและลูกหนูเองอเห็นนะ พวกขน <t ip makes noise> ú, มกร <ip> ุบกรอบที่ไร้ประโยชน์ที่ชอบกินเนี่ยก็พยายามลดลงด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เราสองคนแม่ลูกอ่ะก็หันมาดูแลตัวเองควบคุมน้ําหนักกันแล้วนะหมอทานผักทานผลไม้มากขึ้นลูกหนูก็ไม่ค่อยทานขนมกรุบกรอบแล้วส่วนพี่ของมันเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตะเลยนะพี่ยังไม่อยากให้ลูกพี่โตขึ้นมามีปัญหาสุขภาพเหมือนพี่ก็มีกันอยู่สองคนแม่ลูกอะถ้าใครเป็นอะไรขึ้นมาแย่เลยเนาะก็ดีแล้วครับแต่ว่าสองแม่ลูกเนี่ยต้องหมั่นเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าออกกําลังกายด้วยนะ ไม่ต้องหกักโหมแต่ทําให้สม่ําเสมอม,มันก็จะช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกายทําให้เราไม่อ้วนหุ่นดีอ๋อการออกกำลังกายเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ําขี่จักรยานหรือเล่นกีฬาประเภทต่างๆด้วยเราถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราไม่สะดวกที่จะออกกําลังกายคะอย่างเช่นฝนตกอะไรพวกเนี้ยค่ะโอ้ยังก็ไม่หวั่นเลยเพราะว่าแม้แต่ในบ้านเนี่ยนะทุกคนก็สามารถเคลื่อนไหวร่างกายให้กระฉับกระเฉงได้ตลอดเวลา เลือกกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินทําเราสามารถที่จะทํางานบ้านก็ได้ในบ้านเนี่ยไปขวาดถูช่นคุณแม่ทางานบ้านหรือไม่ก็ทําสวนกวาดใบไม้เดินขึ้นบันไดก็ได้นอกจากนี้นะพวกที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดของร่างกายก็คือคนที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณสูงเห็นไหมลูกหนูว่าการสูบบุหรี่หรือว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนอกจากจะไม่เท่แล้ว <c oughs> ลก็แนะนำโรคภัยไข้เจ็บมาสู่คนที่เกี่ยวข้องด้วยนะใช่ค่ะอุณหมอ ถ้าเกิดเป็นลูกหนูนะคะลูกหนูจะบอกคนที่เรารักแล้วเราก็ห่วงใยว่าให้เขาเนี่ยนะคะลดละเลิกการสุบหรี่แล้วก็การดื่มเหล้าค่ะเพื่อสุขภาพของตัวเขาเองแล้วก็คนที่อยู่ราบข้างด้วยค่ะ่งมาเะเก่งมากเพียงเท่านี้นะถ้าพวกเราทุกคนต่างช่วยกันดูแลสุขภาพซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกราะป้องกันโรคอัมพฤกษ์อัมพาต นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังช่วยให้หลอดเลือดแล้วก็สุขภาพหัวใจของเราแข็งแรงห่างไกลจากความดันโลหิตสูงด้วยนะเอางี้หมคะเดี๋ยวลูกหนูเนี่ยจะเป็นคนดูแลแม่จ๋าเอง ลูกหนูเนี่ยนะคะจะให้แม่จ๋ากินยาแล้วก็จะช่วยแม่จ๋าทาอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราสองคนแล้วก็เอาหมอด้วยนะคะโอ้คือเอาหมอได้เหรอพี่ก็เหมือนกันนะจริงได้คุณแม่ตัวอย่างของเราเนี่ยก็ต้องพักผ่อนเยอะๆถ้าเกิดรู้สึกเครียดเนี่ยก็ลองทําสมาธิทํางานอดีเรกหรือไม่ก็นัดคุยกับผมก็ได้นะครับผมจะทํานัดให้พี่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะถ้างั้นวันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนาะ พี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันกล่าว่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปนอนสักหีบหนึ่งนี่หมอเย็นเนี้มาที่บ้านพี่นะมื้อเย็นของที่บ้านพี่เนี่ยเด็ดูผักเพื่อสุขภาพล้วนเลยโอ้โหดีเลยพี่กี่โมงดีหกโมงโอเคเสร็จงานแล้วจะกันตาเย็นนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะมาเลยรับพี่สุดที่นี้กรมควบคุมโรคกลุ่ใหญ่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี